และวันนี้เราอยู่กับรวมทุกร่างทั้ง 17 ร่างของ Black จาก mod หลากหลาย mod ครับ ซึ่งชื่อร่างผมจะเรียกตามชื่อ mod นะครับ ร่างที่ 1 Black จากจักรวาลหลัก Original Sprunki ของคุณเนียนโก BF ลอนฮะ Black ของคุณเนียนโก BF ลอนจะไม่สามารถเล่นได้ในโหมดปกติ แล้วคือในเวอร์ชันล่าสุด ถ้าเราพยายามลาก Black เข้าไปทันที เราจะลากไม่ได้ฮะ แถมยังบังคับให้เรารู้จักเพื่อนๆของเราก่อน แต่เป็นเหยื่อของ Black อะนะ ซึ่งเราก็ต้องลากฟังให้ครบทุกตัวก่อนฮะ พอครบแล้ว แบบนี้เราก็จะลาก Black เข้าไปได้ และนี่คือร่าง Black Original ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วฮะ ซึ่ง Black ของคุณเนียนโกะจะเป็นเสียงบรรยากาศฮะ ร่างที่2 Black จาก Sprunki จักรวาลมัสตาร์ดฮะ เป็นของคุณพลอยบิน ซึ่งน่าจะเป็นคนไทยเหมือนกันฮะ ในโลกนี้ทุกคนจะเมามัสตาร์ดที่บลัดเอามาให้ฮะ ซึ่งใช่แม้แต่ Black ในจักรวาลนี้ก็เมามัสตาร์ดไปด้วยเรียกได้ว่าตาปรือเลยไอ้บ้าเอ้ย ร่างที่ 3 ถัดมาจะเป็น Black จากจักรวาล Sprunki ReJoy ของคุณดาริโอฮิมเซฟ ในโหมดนี้วินิเลียก็มีเสื้อชาวสวน ทันเนอร์ก็เป็นนายอำเภอจริงๆ ซึ่ง Black ในจักรวาลนี้ ตอนแรกๆก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะฮะ สักพัก Black จะหักคอตัวเอง และได้กลายร่างเป็นปีศาจ ซึ่งจักรวาลนี้คอนเซปต์ดีมากฮะพร้อมกับข้อความที่บอกว่าแกไม่ปลอดภัย และทุกคนก็คือเลือดขึ้นหน้าเลยฮะ โดยเวนด้าและดูอยากจะจ้วงทุกคนสุดๆ ส่วนทันเนอร์ก็แบบว่าโคตรน่าสงสารเลยฮะร้องไห้ด้วย แต่โฟกัสของเราคือ Black ฮะ Black ในโหมด Horror จะกลายเป็นปีศาจที่ผมเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แถมตัวของ Black ยัง glitching เป็นเส้นๆพิกเซลด้วยฮะโคตรน่ากลัว แต่ก็คือไม่ได้มี jump scare อะไรเรานะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่ามิสเตอร์ซันในจักรวาลนี้กำลังจะโดนพลังของ Black ดึงลงไปยังดินแดนของ Black ด้วยฮะ ร่างที่ 4 จะเป็น Black จากจักรวาลพาราสปังกี้ของคุณมันเดมันเชอร์ที่ทุกคนจะติดเชื้อปรสิตตั้งแต่เฟสหนึ่งแล้วครับ แต่แค่ไม่รู้ตัวเฉยๆ โดยที่จักรวาลนี้ Black ดันรอดซะงั้นฮะเพราะ Black ได้กำลังพักผ่อน ใช่ฮะ Black ไปเที่ยวก็เลยรอด แต่ Black ในโหมดปรสิตจะมีหน้าตาแบบนี้ครับทำให้อย่างน้อยเราก็ได้เห็น Black ในอีกร่างหนึ่งนะร่างที่ 5 จะเป็น Black จากจักรวาลสปังกี้แต่สมจริงขึ้นฮะของคุณเอิร์ธโฮป6011530 คือจักรวาลนี้ในโหมดปกติจะไม่มีอะไรเลยฮะ เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่พออยู่โหมด Horror เท่านั้นแหละ Black สมจริงขึ้นฮะ มีหมวกมีหน้าตาพร้อม ซึ่งตัวละครอื่นๆก็จะเป็นไปด้วย เอาจริงๆ มันจะไปคล้ายๆกับสปังกี้บัตโปโลแทนร่างที่ 6 จะเป็น Black จากจักรวาลสปังกี้รีเทคของคุณโบยาน5ครับ ที่ทำร่วมกับเพื่อนๆ ในจักรวาลนี้ควรจะหน้าตาเป็นแอนิเมชันที่ใหญ่ขึ้นฮะ น่ารักมาก โดยเฉพาะมิสเตอร์ฟันบอร์ดกับมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ ซึ่ง Black ในจักรวาลนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ฮะ แต่แล้ว Black ก็จะหักคอตัวเองอีกแล้วยังฮา Black ในร่าง Horror คือแบบยังโหด น่ากลัวโคตร ในจักรวาลนี้ฮะ ส่วนตัวอื่นก็แลดูเป็นพิกเซลไปหมดฮะ ร่างที่ 7 Black ในร่าง Sprunki ในจักรวาล Sprinkle ของคุณเอมิลพาร์ทแคทฮะ แต่คือจักรวาลนี้ Black คือแบบโคตรน่ารักเลยโว้ย แถมข้างหลังก็จะมีเลข binary แบบคอมพังอยู่ฮะ และใช่ฮะ ฟันบอทก็โดนไปด้วย แต่ประเด็นก็คือตัวของ Black โคตรน่ารักเลยโว้ย ร่างที่ 8 Black จากจักรวาล Sprunki แต่ผมทำมันพัง มันคือจักรวาลที่ Sprunki กลายร่างฮะ มาถึงทุกคนก็ยิ้มแบบว่าอย่างฮาหน้าโอเลนคือแบบว่าไปแล้ว ทุกคนหน้าโคตรฮาเลย
โดยในจักรวาลนี้ Black จะกลายเป็นบาวดี้ไปแล้วฮะ
ร่างที่ 9 Black จากจักรวาล Sprunki phase 3ของคุณไทสเตนคิโล เป็นจักรวาล phase 3ที่ทุกคนคือเละไปหมดแล้วฮะ ส่วน Black ผู้สร้างบอกว่าติดเชื้อไปแล้วทำให้กลายเป็นตัวสีฟ้าแบบนี้ฮะ ได้เหรอวะ
ร่างที่ 10 Black จากจักรวาลสปรังเคิร์ด
ของคุณบอยไมเนอร์ซึ่งจักรวาลนี้จะมีน้องมัสตาร์ดที่เคยเป็นคอนเซปต์ของคุณเนียนโกอยู่ด้วยฮะเรียกได้ว่าโคตรน่ารักเลยแถมมีตัวละครแปลกๆอีกเพียบ ซึ่ง Black ในจักรวาลนี้แค่เราลากเมาส์ไปที่ไอคอนของ Black โลกก็เหมือนจะพังทลายทันทีฮะ แต่พอเราลาก Black เข้าไป มันจะเป็นแบบนี้ฮะ โคตรหลอนเลยโว้ย แล้วเสียงเพลงคือแบบ horror theme สุดๆ ซึ่งน้องมัสตาร์ดยังเหมือนเดิมฮะในโหมดนี้ แค่โทนมืดลง ส่วนเดอร์เพลหน้าคือแบบว่าไม่ไหวแล้วอ้อมันคือเบะม่วงปะครับ ROO นี้ผู้สร้างเข้าใจคิดดีครับ ร่างที่ 11 Black จากจักรวาลที่ไม่มีความรุนแรง เป็นจักรวาลที่น่ารักสุดแล้วฮะ พอ Black ในจักรวาลนี้กลับมาเป็นร่างปกติ เป็นร่างที่ตัวของคุณเนียนโกะเคยดีไซน์เอาไว้สมัยแรกๆ แต่ในบางเฟรมจะมีกระตุกด้วยฮะ เอาจริงๆก็แอบน่ากลัวนะครับ ส่วนคนอื่นๆก็ยังไม่ตุยฮะเรียกได้ว่ารอทุกคน น่ารักสุดๆ ที่น่ารักสุดคือเวนด้าในโหมดนี้เนี่ยแหละ ร่างที่ 12 ถัดมาจะเป็น Black จากจักรวาล Sprunki But Polo จักรวาลนี้ผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้ว โดย Black ในจักรวาลนี้ ถือว่าเหมือนกับของคุณเนียนโกะ feeling แบบตัวของต้นฉบับเลย แค่เปลี่ยนเป็นโปโล แต่ส่วนตัวผมแอบกลัว Black เวอร์ชันโปโลมากๆ พอมันเป็นคนแล้ว มันเหมือนเกมผีอะผมว่า แต่ที่ชอบสุดก็คือเจวินนี่แหละ จักรวาลนี้เจวินทำออกมาได้ดีมาก ร่างที่ 13 จะเป็น Black จากจักรวาล Sprunki X Rejects เป็นของคุณเอลีฮะ ในจักรวาลนี้จะมีตัวละครใหม่ๆเพียบ แต่ว่า Black น่ารักมากฮะในจักรวาลนี้ จะเป็น Black ที่กรอกตาไปมา มี emotion ในโหมดกลางวัน และคือเพลงเพราะมาก ส่วนในโหมด horror ตัวละคร OC ของโหมดนี้คือแบบน่ากลัวมาก แล้วคือตัวนี้มันถือตาใครอยู่ฟ้า อย่าบอกนะว่าตาของสกายอะซึ่ง Black ในโหมด horror ของจักรวาลนี้จะเหมือนเดิมทุกอย่างฮะร่างที่ 14 Black ของจักรวาล Sprunki Click จักรวาลนี้จะเป็นจักรวาลที่ให้เรามานั่งทำลายโอเลนจนฟันหลุดฮะทำไมอยู่ดีๆก็รับบทเป็นคนชั่ววะเนี่ย ซึ่งถ้าถามว่า Black เป็นยังไงนะหรอ Black มีหน้าที่ขายอาวุธฮะ มีทั้งเครื่องพ่นไฟ ปืนแล้วก็มีรองเท้า อะไรกันครับเนี่ย แล้วตาของ Black คือแบบว่า ลุยเลยไอ้น้องสงสารโอเลนเลยฮะ ดูโอเลนดิร้องไห้แล้วนั่นร่างที่ 15 Black จากจักรวาลฮาโลวีน จักรวาลนี้ภาพเป็นแนวธีมวันฮาโลวีน ผมบอกเลยว่าแต่ละตัวคือน่ารักสุดๆ แล้วคือเวนด้ากลายเป็นผีกุ๊กกูไปแล้วฮะ ยังฮา ส่วน Black ไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิมครับ แต่ Black ในจักรวาลนี้จะใส่หมวกฮะ แต่ที่พีคก็คือเวนด้านี่แหละ ดูน่ากลัวกว่าตัวของ Black ซะอีก ร่างที่ 16 Black จากจักรวาล Sprunki แต่เป็นมนุษย์ฮะ ซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆ ทุกคนจะเป็นมนุษย์จริงๆ เวนด้าก็น่ารักมากฮะ แต่ที่ผมชอบที่สุดก็คือมิสเตอร์ซันที่เปลี่ยนมาใส่หน้ากากแทนเนี่ยแหละฮะ โคตรน่ารัก ซึ่ง Black ในจักรวาลนี้สำหรับผมคือขำอยู่พักใหญ่เลย เพราะมันเป็น Black ที่กลายเป็นว่ามีผมแทน เหมือน Black ที่กลายเป็นผู้หญิงเฉยเลยฮะโคตรตลกร่างที่ 17 เป็นจักรวาลของนักเรียนไทย โดยคุณควีนกาแล็กซี่สตูดิโอครับ เป็นจักรวาลที่เอาทุกคนมาใส่ชุดนักเรียน เรียกได้ว่าโคตรน่ารัก ที่พีคคือมีสมุดคณิตด้วยโว้ยโคตรฮาแต่เราไม่ได้มารีวิว mod นี้ฮะ เรามาดู Black บ้างครับ เฮ้ย Black กลายเป็นครูลูกเสือเฉยเลยโว้ย ส่วนนักเรียนกลายเป็นเนตรนารีกับลูกเสือเฉยเลย คนทำสร้างสรรค์มากนะเนี่ยยกนิ้วให้เลย ฉลาดมากไอเดียล้ำเลิศ แต่ถ้าถามว่าใครเบียวสุดก็คือ เจฟวินเนี่ยแหละฮะ ยังฮาเหมือนนักรบเมาคี แต่เพลง Black คือแบบว่า เพลงเมาคีล่าสัตว์ปะครับ ถลกหนังมันออกมาให้หมด ก็หมดไปแล้วฮะ อันนี้ Black ทั้งหมด 17 จักรวาลฮะ เพื่อนๆชอบร่างไหนที่สุดของ Black ฮะ ขอตัวไปเมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ